TPA ยี่สิบเก้า ศูนย์รวมธุรกิจและวัฒนธรรมญี่ปุ่นใจกลางสุขุมวิท อาคารสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นโฉมใหม่ภายใต้ชื่อ TPA ยี่สิบเก้า จากแนวคิดการออกแบบสไตล์ Japanese Loft ตอบโจทย์การใช้งานสำนักงาน พื้นที่จัดกิจกรรมและนิทรรศการ ห้องประชุม แหล่งรวมเครือข่ายธุรกิจการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นเข้าไว้ด้วยกัน เสริมการต่อยอดธุรกิจและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่น พร้อมร้านอาหาร คาเฟ่ที่ตอบรับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้บริการ ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท อยู่ระหว่าง บี ที เอส พร้อมพงษ์และอโศก ท่ามกลางห้างสรรพสินค้าและโรงแรมชั้นนำ เปิดบริการให้เช่าพื้นที่สำนักงาน ห้องประชุม และพื้นที่จัดกิจกรรม พบกันปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า